สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถครอบครัวมือสองมีนบุรีนะคะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ มองหารถสีนี้อยู่นะคะ หรือว่าสีเทาดำนะคะ วันนี้บอกเลยว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นของบริษัทเพชรยนต์เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ น้องจ๊ะจ๋านำมาเสิร์ฟคันนี้นะคะได้ปี 2015 นะคะ เป็นเครื่อง 2.8 ตัว V Sigma 4 นะคะ เป็นตัวขับ 4 นะคะ ใครอยากได้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ได้รถสภาพสวยๆนะคะ ราคาสามารถจับต้องได้แน่นอน คันนี้ราคาเริ่มต้นเพียง 899,000 บาทเท่านั้น ไมล์วิ่ง 160,000 กิโลเมตรนะคะ เป็นปี 2015 สภาพสวยทั้งคัน เดิมทั้งคันแน่นอน วารันตีเลยนะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำ สภาพรถนะคะสวยมากๆนะคะ ราคาก็สามารถจับต้องได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้น 17,000 บาทเท่านั้นสำหรับที่ลูกค้าฟรีดาวน์นะคะ ไปดูความสวยความเดิมกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่ารถเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้านะคะ สภาพยังสวยๆ ใหม่ๆ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับทะเบียนนะคะ ตรงนี้เป็นทะเบียนต่างจังหวัดนะคะ มาจากหนองบัวลำพูแต่ว่า รอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะ ทะเบียนนี้ยังจะไม่ได้ไปเลยนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นสีขาว แต่ว่าตัวนี้นะคะ กระจังหน้าเดิมๆแน่นอนนะคะ ของโรงงานนะคะ สภาพสวยใหม่กริบทั้งคันน็อตไม่ขยับเลยนะคะ แล้วยางนะคะ ยางนี้ได้ปีอะไรนะคะ ตรงนี้ยางคันนี้นะคะ ได้ยางมิชลินนะคะ ยางมิชลินมาพร้อมยางปี 2019 นะคะ ได้ขอบ 18 นะคะแม็กอลลอยโรงงานนะคะ ซึ่งเป็นแม็ก standard โรงงานเลย สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ สภาพตัวแม็กนะคะ ใต้ซุ้มล้อเดิมๆนะคะน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะนะคะ รถที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะคะ ที่นำเข้านะคะ รับรองเลยลูกค้าพึงพอใจแน่นอนนะคะ ของเราเป็นรถคัดเกรดนะคะ คัดคุณภาพสภาพสวยๆนะคะ เน้นใช้งานนะคะ เน้นความเดิมนะคะ ตรงนี้ได้กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED ในส่วนของกันสาดนะคะ ตัวนี้เป็นกันสาดที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีดำขนาดฟิล์มนะคะ 80 รอบคันนะคะ แต่ด้านหน้า 60 นะคะสำหรับตัวฟิล์มนะคะ ของเดิมนะคะ กระจกจะไม่เคยนะคะ เปลี่ยนเลยนะคะ โค้ดกระจกยังอยู่เดิมนะคะ เพราะว่ารถจะไม่เคยพลิกคว่ำเนาะโครงสร้างจะเดิมแน่นอน ที่เปิดประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมบันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะคันนี้เป็นรถที่พร้อมใช้งานแล้วนะคะ คุณลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ผ่านขับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ภาษีพรบน้องจ๋าดูแลให้นะคะ ก่อนส่งมอบรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้คุณลูกค้าแน่นอน ในส่วนของใต้คัสซีนะคะ คุณลูกค้านะคะ นี่ดูเลยนะคะคัสซีเดิมๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เน้นของเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ ถือว่าคุณลูกค้าได้ไปนะคะ ด้วยความคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถตอบโจทย์คุณลูกค้าได้ทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงไฟด้านท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED สภาพค่อนข้างใหม่จริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมปี 2015 นะคะ ปี 2015 นะคะ Sigma 4 เครื่อง 2.8 ได้ ในส่วนของมองกล้องถอยหลังด้วยนะคะ สังเกตวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ รถคันนี้จะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ เป็นกระจกแบบไร้ฝ้ามาพร้อมสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็มี ดวงไฟตาที่3นะคะ ตรงที่สปอยเลอร์นะคะ ก็ได้ของเดิมไปหมดเลยนะคะ รถใหม่เดิมทั้งคันนะคะ สภาพสวยๆนะคะ คนไหนที่ตามหาอยู่นะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของตัวเนี่ยนะคะล้อด้านหลังกันบ้างนะคะของคันนี้นะคะ สังเกตเลยนะคะล้อทั้ง4ล้อนะคะ จะไม่มีรอยถอดจะไม่มีรอยแกะนะคะ คัสซีเน้นของเดิมทั้งหมดโรงงานเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะคะ ตรงนี้ได้ปี 2015 ได้เครื่อง 2.8 นะคะ แล้วก็ได้ตัวขับ 4 แล้วก็นานๆเข้ามาทีนึงจริงๆนะคะสำหรับรถสเปคนี้สีนี้ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะคะ แล้วก็สภาพรถไม่ช้ำแน่นอน สภาพรถไม่ช้ำแน่นอนนะคะ ไม่ช้ำดูยังไงนะคะ ดูจากเสียงเปิดประตูนะคะ ตรงนี้ นะคะ เสียงปิดประตู นะคะ ไม่ช้ำไม่ตกนะคะ ภายในนะคะ โอ้โห ภายในสวยมากนะคะ ตัวนี้ซึ่งเป็นตัว 2.8 นะคะ แล้วก็เป็นตัว Sigma 4 ภายในของเขาจะได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลนะคะ ตัดกับสีดำทำให้ดูสวยงามนะคะ นี่คือสภาพรถไม่ช้ำนะคะ สภาพรถไม่ช้ำจริงๆคุณลูกค้านะคะน็อตทุกตัวไม่ขยับนะคะ แผงประตูอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบ แล้วก็ไม่ช้ำนะคะ ไม่ชำรุดไม่ขาดไม่มีรอยสกปรกเลย รวมไปถึงตัวนะคะ ปรับกระจกไฟฟ้าปุ่ม กระจกไฟฟ้าได้ทั้ง4บานเลยนะคะ ตัวนี้ปุ่ม central lock มาพร้อมปุ่ม Engine Start นะคะ ตรงนี้พวงมาลัย multifunction มี cruise control มี paddle shift นะคะ สังเกตเลยนะคะ ของเขาจะเป็นเน้นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ทั้ง cruise control แล้วก็ paddle shift นะคะ สีดำนะคะพวงมาลัย multifunction สภาพพวงมาลัยสวยๆใหม่ๆ ไม่ชำรุดไม่ช้ำไม่ขาดไม่หลุดไม่รุ่ยนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ตัวนี้ได้เบาะปรับ ไฟฟ้านะคะ6ทิศทางนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมสีน้ำตาลสังเกตเบาะหนังนะคะ จะไม่ช้ำนะคะ สังเกตคือรถถือว่าใช้งานน้อยนะคะ สภาพสมกับราคาไม่ถึงล้านนะคะ รถไม่ถึงล้านแต่สภาพค่อนข้างกริบสวยงามมากๆเลย นะคะ เดี๋ยวน้องกระจายจะพาไปดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ คุณลูกค้านะ ของเขาจะตกแต่งด้วยหนังเลยนะคะ เป็นหนัง นะคะ เย็บด้านข้างนะคะ หุ้มด้านข้างมาให้ดูสวยงามนะคะ น้องกระจ๋าเพิ่งเคยเห็นเข้ามานะคะ รถสเปคนี้นะคะนานๆเข้ามาจริงๆนะคะ ขายค่อนข้างดีนะคะ ใครสนใจใครอยากได้นะคะ รถสภาพสวยๆดีๆแบบนี้นะคะติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ด่วนๆเลยนะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวันด้วยนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะได้รถสวยคุณภาพดีคุณภาพเกรด A แน่นอนนะคะ ทุกซอกทุกมุมน้องจ๊ะจ๋าอยากให้คุณลูกค้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะรวมไปถึงตัวน็อตนะคะต่างๆนะคะ รถจะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สีนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ กระดูกงูนะคะ ชัดคมเหมือนเดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์คอยู่ครบทั้งหมด อันนี้คือ วารันตีร้านแน่นอนนะคะ รถทุกคันวารันตีไม่มีชนหนักแน่นอน ได้รถสวยๆคุณภาพเดิมนะคะ คุณลูกค้าคนไหนเห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋ารีวิวคันนี้ แล้วอยากได้นะคะ เอาไว้ใช้ในครอบครัว เอาไว้ใช้เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ หรือทำกิจการค้าขายส่วนตัวอยู่นะคะ อยากได้รถสวยๆนะคะ7ที่นั่งนะคะไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนนะคะ headroom สะอาดสะอ้านนะคะ ตัว headroom จะเป็นสีครีมนะคะ สะอาดค่อนข้างใหม่เลยนะคะ สภาพรถคันนี้บอกเลยไม่ช้ำจริงๆ สวยจริง ๆ เดิมจริง ๆนะคะ ใครเห็นแล้วชื่นชอบ แล้วก็ราคาก็สามารถจับต้องได้ราคาไม่ถึง 900,000 ราคาไม่ถึง 900,000 แต่สภาพรถนะคะ บอกเลยนางฟ้าจริง ๆ สภาพรถนางฟ้ามากๆนะคะ คุณลูกค้า อันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะคะ ไม่ได้พูดเวอร์นะคะ แนะนำให้ลูกค้ามาชมรถกับน้องจ๋าก่อน ราคา 899,000 บาทนะคะ ได้ปี 15 ได้ตัว 2.8 นะคะ ได้ขับสี่ด้วยนะคะ และภายในได้เป็นสีน้ำตาล สภาพรถค่อนข้างสวย แล้วก็ไม่ช้ำแบบนี้นะคะ ใครที่ได้เป็นเจ้าของคนต่อไปยังไงก็คุ้มค่าแน่นอน ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ขอย้ำเลยนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอน รีบตัดสินใจนะคะ รถคันนี้มีแค่คันเดียวนะคะ สีเทาดำสีหายากนานๆเข้ามาทีนึงนะคะ สีหายากนานๆเข้ามาทีนึง ดูก่อนนะคะ สีรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นด้วยเบาะหนังนะคะ ดูหรูหรามากเลยนะคะ ภายในดูหรูหรามาก ดูหรูจริง ๆนะคะ คุณลูกค้าไม่ได้พูดเวอร์เนี่ยนะคะ ดูเลย โอ้โห ราคานี้นะคะได้ 2.8 ด้วยนะคะ ได้ตัวปี 2.8 ได้ 2.8 ด้วย ได้ขับสีด้วยนะคะ ได้ภายหนังสีน้ำตาลนะคะ ตัดกับสีดำดูให้ลงตัวดูหรูหรานะคะ มีราคาดูมีระดับมากๆเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆน้องจ๋าขอเน้นย้ำไว้ก่อนเลยว่าใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะคะ ใช้งานได้ปกติทั้งหมด วารันตีน้องจ๋ามีให้ บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงน้องจ๋าก็มีให้คุณลูกค้าไปทุกๆเคสเลยนะคะ อยากเห็นความเดิมนะคะ จุดไหนเป็นจุดสำคัญอีกน้องจ๋าให้ลูกค้าดูทั้งหมดเลย เพราะว่าเน้นย้ำเลยว่ารถที่นี่นะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเป็นรถคัดเกรดเท่านั้นนะคะ ย้ำเลยว่าคันนี้นะ เหลือแค่คันเดียวนะคะ full option มากๆ ภายในไม่มีซ้ำใครแน่นอนนะคะ แล้วก็สีเทาดำด้วยเป็นสีหายากนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ที่ช่องรถครอบครัวมือสองมีนบุรีนะคะ น้องจ๊ะจ๋าคอย support คุณลูกค้าทุกๆอาชีพเลย อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ขอเพียงรายได้เป็น 2 เท่าของค่างวด แล้วก็มีที่มาที่ไปนะคะของรายได้นะคะ อาชีพชัดเจนนะคะ ตรงนี้แต่ส่วนใหญ่เลยนะคะสำหรับลูกค้าคนที่จะสนใจ Fortuner จริงๆนะคะ ก็จะจ๋าเชื่อเลยว่าต้องเป็นคนที่มีรายได้ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็อาจจะสามารถฟรีดาวน์ได้ แล้วแต่ความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะคะ ใครอยากได้ใครที่รักครอบครัวนะคะคันนี้เนาะจ๋าขอเน้นย้ำเลยนะคะ รักครอบครัวนะคะ เดินทางไกลแล้วก็ชอบความเร็วความแรงขับสี่นะคะ วันนี้เนาะจ๋ามีมาเสิร์ฟเดี๋ยวจะพาไปชมเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะขนาดก็ 2.8 วิ่งเป็น160,000นะคะ วิ่งไป160,000นะคะสวยๆเดิมๆเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันก่อนกันต่อเลยนะคะสำหรับคานด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ได้คานหน้าเดิมๆแน่นอนนะคะน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะคะสวยๆเดิมๆนะคะ สปริงนะคะ ด้านหน้าของเดิมนะคะ คานหน้าเดิมทั้งหมดนะคะ แบตเตอรี่ได้ปี 2000 ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะปีที่แล้วนะคะ เดือน 6 ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ แบตเตอรี่นะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆ ลูกโตๆเลยนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาอยู่ที่เดิมนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะ คุณลูกค้า อันนี้คือของเดิมของรถคันนี้นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ให้สังเกตชัดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ค่อนข้างดีค่อนข้างแน่นด้วยนะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้ไปนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอน นี่คือเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ของแท้จากโรงงานด้วยนะคะ สภาพเครื่องยนต์ไม่ช้ำไม่แห้งไม่แห้งนะคะ ไม่ช้ำแน่นๆ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของคนต่อไป ถือว่าคุ้มค่านะคะ ราคาไม่ถึงล้านแต่ได้รถสภาพเกรด A เพราะว่า ปกติเลยนะคะ ที่สภาพแบบนี้นะคะ มีแต่ล้านขึ้นแน่นอน แต่มหาเพชรยนต์ราคาไม่ถึง 900,000 ราคาไม่ถึง 900,000 แน่นอนนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋านำมาเสิร์ฟแล้วใครสนใจใครอยากได้คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าหรือว่าโอนจองล็อกรถเข้ามาจัดไฟแนนซ์ก่อนแล้วก็มาดูรถตัวจริงได้นะคะ เพราะว่าเราขายออนไลน์ทั่วประเทศแล้วเซลล์ค่อนข้างเยอะนะคะ ใครไวคนนั้นได้ก่อนจ๊ะจ๋าบอกเลยนะคะ รถสวยสวยๆนะคะ ปี 15 จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ถือว่าคุ้มนะคะคันนี้คุ้มมากๆคุ้มจริง ๆนะคะ ราคาดีๆ สภาพรถสวยๆ สภาพนางฟ้าแบบนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับเจ้า Toyota Fortuner ปี 2015 นะคะ เครื่อง 2.8V Sigma 4 นะคะ ราคา 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครจะรู้ว่าได้รถครอบครัวไปใช้นะคะ แค่ไม่ถึง 900,000 ค่ะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องวันนี้น้องจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ